อันนี้ผมซื้อแบตเตอรี่ หกหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์เป็นแบตเตอรี่ของ Makita นะครับ ประเภทของ Makita นะ ก็เวลาชาร์จก็เสียบตรงนี้ แต่ตัวนี้ดีตรงตรงที่ว่าแบบเราสามารถดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ โดยการกดตรงนี้ เราดูได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราดูได้นะ ก็ใช้ง่ายๆครับผม ก็เอามาใส่ตามเนี่ย นี่นะครับ ก็เปิดเครื่องตามปกตินะ มาดูแบตได้นะครับ ใช้งานยาวนานนะครับ มันจะมีแบบ เก้าพัน มิลลิแอมป์เอ้ย เก้าหมื่น มิลลิแอมป์ก็มีนะ แต่ผมไม่ได้เอานะครับ เพราะว่าราคาก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ผมก็เลือกตัวนี้เป็นแพ็คคู่นะครับ หกหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ ผมได้ส่วนลดมาเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ได้มาทั้งหมด สอง อันนะครับ แล้วก็สายชาร์จด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็เก็บปลายทางได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่ายก่อนนะ สามารถเก็บปลายทางได้นะครับ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นแอปส้มนะครับ แอป Shopee นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ชาร์จเป็นแบบนี้